ทริปนี้ชวนเพื่อนๆไปไหว้พระล่องเรือ และก็ดื่มกาแฟ
แต่แล้วมันหอดแต่
แถวเส้นยุทธศาสตร์
ที่มันลบรถคันนั้นบ่ได้
ผ่านบ้านปักแซง ถึงบ้านนาแวงอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่เอง ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ อย่างว่ามีเวลาและก็สภาพร่างกายของทีมพอไปได้ก็ต้องรีบไป
ห้วยเก่าแก่แล้วก็โบราณ
ก่อนที่อายุจะมากขึ้น วันนั้นไปไหนก็คงลำบาก
ซึ่ง ปกติแล้วจะลึกนะครับ
ลองชมบรรยากาศ
วันนี้ไม่เห็นลึกนี่เพราะอะไรเพราะว่ามันมีเขื่อนนะครับมันมีเขื่อนกั้นอยู่
ในคลิปท่องเที่ยว พายเรือชมธรรมชาตินี้ดู
นะครับมันก็เลยทำให้น้ำมันสูงขึ้น
อาจจะติดใจก็ได้ครับ
เข้าตลิ่งนะครับปกติแล้วถาม อำเภอเรายัง อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ใหม่นะครับเขมราฐเนี่ยถือว่าเป็นแหล่ง เมืองมะขามหวานของจังหวัดเลยทีเดียวครับ ห้วยดั้งเดิมไม่รู้ว่า ชื่อห้วยอะไรนะครับนี่เจ้าที่ครับ
ชื่อห้วยตาดห้วย
จากนี่ไปถึงจนถึงกระทั่งเขื่อนกั้นเนี่ย
ประมาณ ไม่ถึงกิโลครับ
ครับ
ลึกประมาณ5 เมตรครับเนี่ย
ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้ายังไงก็จะได้รีบหากิ่งไม้เอาไว้ น้ำ
น้ำมีตลอดปีครับจนถึงมีนาเมษาน้ำก็ยังอยู่ ระดับเดิมนะครับ
โอ้
แถวบ้านนาแวงก็ดึงน้ำแถบนี้ไปใช้
ครับ
ทำนา ปีละ 2-3 ครั้งแล้วเนาะ
แล้วก็มีปรากฏคัง
ปรากฏก็มีครับปรากฏมี
น่าจะมีปรากฏคัง ดูน่าจะมีนะ
ผมใส่ตะข่ายก็ได้ปรากฏ
เอาลองเอาปลาดุกมาปลาดุกเสียบเบ็ด ใช้ไม้ไผ่ลำใหญ่ๆหน่อยโหนไว้ น่าจะถึง2 โลอย่างน้อย
น้ำพอถึงหน้าเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยมันน้ำยังอยู่ในปริมาณเท่านี้ไหม
ครับผมเท่าเดิมเนี่ยครับ
ไม่ลดลง
คุณตั้มน่าจะ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว คนมาแล้วก็จัดบริการพาล่องเรือกินมะขามหวานนี่หน้าช่วงเดือน มกราเนี่ย
หนาวพอดีเนาะไม่ร้อน
ช่วงปีใหม่พอดีเลย
ไม่ร้อนไม่ขอนไม้ระวัง
ไม้ขอนไม้ที่มัน
มีขอนไม้ใต้น้ำเดิน
อยู่ใต้น้ำ
มาถ้าใครมาไม่รู้เนี่ยมีโอกาส
ก็เห็นแต่บัวใต้น้ำเนาะ
<laughs> โอ้ย
มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ13 ปีแล้วครับ13-14 ปีประมาณนี้ครับ
ติดกัน
จากนี่ถ้าพายตรงไปตลอดนี่ลงน้ำโขงเลยใช่ไหมครับนี่
จะมีเขื่อนกั้นก่อนครับ
ติดเขื่อน
แล้วนั้นมันจะเป็นตัวเข็ม
โอ้นี่เด็กเขาโยงเบ็ด
ตรงเบ็ดตอนที่น้ำมันเยอะๆนะครับน้ำมันจะอยู่ระดับบนนั่นนะครับ
ระวังเด้อระวังเด้อระวังถือ
ครับ ให้ผมหลบละ
หูเด้อ
ธรรมชาตินะครับ
นี่
มันอยู่ในเขื่อนนี่
ครับ
นี่สายเบ็ดสายเบ็ดนี่
ช่วงน้ำ หลากจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ
นี่นะสายเบ็ด
เขื่อนนี้เพื่อการเกษตรนะครับ
เพื่อการเกษตร
อ๋อเพื่อการเกษตร
จุดมุ่งหมายของเขื่อน
เลยได้เสียค่าบำรุงวะ
ไม่ได้เสียครับนอกถ้าเป็นน้ำโขงน่ะเสีย เพราะน้ำโขงน่ะจะ
อ๋อ
ใส่ไฟฟ้าดูด
ใช้เครื่อง ใช้เครื่องใหญ่ดูด
แมน
ชาวบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ยก็จะ โดนน้ำท่วมไปบางคนก็4 ไร่ 5 ไร่ ประโยชน์ที่เขายอมรับได้ก็คือเขาก็ได้ใช้น้ำในการทำการเกษตร
อืม
ก่อน
สปก
ครับ
ครับ แต่บางที่ก็
บางที่ก็จะเป็นนส3ครับแล้วแต่
โอ้น้ำซึมลงมา
ดูมุม ดูมุมบ้านพักของ โอ้ยสิตนพวกบ่ได้ไปเด้ไป
ก็กลับถึงฝั่งโดยความปลอดภัยครับ ใช้เวลาในการล่องเรือพายเรือ ประมาณเกือบชั่วโมง ชมบรรยากาศธรรมชาติที่หาชมและสัมผัสได้ยากมาก ระยะทางกว่า 1 กิโล ต้องขอขอบคุณ หลานๆ คุณดวงใจ คุณครูไกรลาศ คุณครูขวัญจิต ที่ทำให้ทริปนี้ มีรสชาติและมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น